วันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2564 เวลา 13:30 น.พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 เป็นประธานในงานเกษียณอายุราชการประจำปี 2564 ณ กองบังคับการตำรวจนครบาล 8 โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ผู้กำกับสน.สส.ข้าราชการตำรวจในสังกัดและกกตร.และที่ปรึกษากองบังคับการตำรวจนครบาล 8 การจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เกษียณอายุราชการที่ได้ปฏิบัติงานมาเป็นระยะเวลานานจนกระทั่งครบเกษียณอายุราชการนับว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งมีความมานะบากบั่นและปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยซึ่งสมควรได้รับการยกย่องและถือเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับข้าราชการตำรวจที่ยังได้รับข้าราชการอยู่โดยภายในงานได้มีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจที่เกษียณรวม 7 รายได้แก่ พันตำรวจเอกอดิศร เสมสวัสดิ์ พันตำรวจเอกวีรพล วุฒิเสน ร้อยตำรวจเอกชัยพรประดับวงศ์ ร้อยตำรวจเอกวิสารนาคทองกุลร้อยตำรวจเอกโอรานวิเชียรศาสตร์ร้อยตำรวจเอกหญิงนิพาแพ่งสุภา ร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์ชำนิการ จากนั้นผู้เกษียณพร้อมคู่สมรสเดินทางตามพรมแดนลอดซุ้มกระบี่ทีละคู่ผู้บังคับบัญชาพร้อมเพื่อนข้าราชการตำรวจมอบดอกกุหลาบแก่ผู้เกษียณโดยพิธีการดังกล่าวจัดขึ้นได้อย่างสวยงามและสมเกียรติ ตีสมเด็จรายงาน